เมี่ยงเนื้อ กัดตัวสิว่าจั่งใดซั้น เมี่ยงเนื้อเท่านั้นตั่ว เอาเนื้อไปรวน ใส่อิหยังแหน่ติ ฉันก็อินเตอร์แหน่จักหน่อย ฉันก็ใส่น้ำมันหอย ผงชูรส อืม น้ำมันงาค่ะ แจ่วเพี้ยค่ะคราวนี้ โอ้ย อืม แซ่บ ช้อนอันนี้อย่าเฮ็ดมาขายเถาะ ให้ใหญ่กว่านี้นะ ซดบ่อิ่ม <laughs> บ่แม่นอิหยังเดะ ซดบ่อิ่ม อีเลิศ เนื้อ เอาพอแบบสะดุ้งยวบยาบ อืม น้ำอันนี้มันมันมันนัวนัวค่ะเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่แจ่วเพี้ยเราลงไป โอ้ย อืม ผักติ้ว ผักกะแยงกันแน่ค่ะ พื้นที่จำกัด <laughs> มากะฮ้อนพอมาบัดนี้ ใส่ลงไป อันนี้น้ำจิ้มส้มเปรี้ยว เนื้อ ข้าวปุ้น โอ้ คือมาพร้อมขึ้นมาฮ้อนแท้บัดนี้ นี่เด้ ไม่อยากแจ่วส้มก็กินแจ่วคือน้ำจิ้มซีฟู้ดแหละ หือ อืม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 แจ่วขม ฮ้อนไปโลดมาบ่ค้านฮ้อนฮ้อนเลยจ้ะ สะดุ้งหยาบๆหน่อยนึง เดี๋ยว น้ำมันแซ่บๆน้ำขวดเนี่ย นัวดีขนาด บ่เค็มพอดีหอมน้ำมัน หอมน้ำมันงา กับน้ำมันหอย สามสิบ คันแทนา บอกผิดค่ะ แซ่บ ใส่เข้าไป พัน แซ่บ อืม เอาเนื้อลงกระทะ ใส่น้ำมันหอยบ่มีน้ำมันงาก็บ่ต้องใส่ ผงชูรสแค่นั้นล่ะ นัวเลย ตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี แล้วผู้ใดมักหอมๆก็ใส่น้ำมันงา ขวดละบ่กี่บาท ฉันจักซื้ออยู่ไสบุจำบ่ได้ บิ๊กซีบ่หรือโลตัส ยี่สิบสามสิบกว่าบาทนี่แหละบ่ มันบ่ค่อยได้ใส่เนาะ ก็ไม่ต้องซื้อขวดใหญ่ ซื้อขวดเล็ก อืมคักแท้ อืม เนื้อ ล้วนพอเปลี่ยนสีลวกๆหั่นล่ะ อืม น้ำมันออกมาเอง อ๋อใส่น้ำอยู่นิดนึง ใส่น้ำนิดนึง นิดเดียว เออพอมันสะดุ้งสะดุ้งก็เอาเลย ถ้ามันสุกหลายกว่านี้เลย มันหยาบจ้ะ อื เกือบคาคอ เดี๋ยว หัวก่อน หันเดี๋ยวผักติ้วก็ได้ผักติ้วก็จะเป็นรสออกเปรี้ยวๆค่ะ ใบสะพูอีเลิศที่หลังก็ว่าไปอ้อมกับแซ่บได้ใบผักอีเลิศ ออมใส่เนื้อนี่ล่ะ เออง่ายๆเนี่ย ซื้อเนื้อมาจากสองสามขีดนี่ก็มาเฮ็ดได้ละตัวนี้ สองสามขีดซื้อเนื้อร้อยหนึ่งอะนะมาเฮ็ดโลดขอเพียเขามาใส่เพียเขาไปพร้อมกันได้ เออขัวใส่เพียแซ่บแท้ ว่าซั่นก็เอาเพียมันมาเฮ็ดแจ่ว เพียมันถ้ามันจืดก็ ใส่ดีลงไปอีก อืม จบ แซ่บพร้อม แจ่วขมหลายก็บ่แซ่บดอกเธอ เอาพอดีพองามนี่ล่ะ ขมตายบ่เอาเรื่องหลายก็โอ้บ่รู้รสชาติมีแต่ความขม แม่นบ่ล่ะ เออ ตะไคร้ แจ่วส้ม บ่คัก สู้ขมบ่ได้ อืม พู้นน่ะ ซอยหยังมาตอนคักตอนแหน่แท้เดี๋ยวนี้ โอ้ย พู้นน่ะ กินซื่อๆก็นัว เนื้อมัน ปรุงมาแล้วไง แซ่บ ใส่แจ่วเข้าไปเพิ่มความนัวความหยัง เป็นตาจ่อย <laughs> เนื้อนุ่มๆ สดน้ำนะจะมันนัว สูตรนี้คักดีขนาด เมี่ยงเนื้อตัวนี้เนาะ สิว่าจั่งใดซั้น ถ้าเป็นขาลายก็คักคือกัน บ่มีขาลายก็แซ่บคือกัน เดี๋ยวนี้ขาใกล้จะลายคือกันล่ะค่ะ อ้วน <laughs> หน้าเต็มดีขนาด อืม จ่อยหลายก็บ่คักดอกเอ้า เออ ปลอบใจเจ้าของไปหั่นล่ะ ธรรมดาล่ะเธอ อืม คนเราต้องพอใจในรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาเจ้าของ อืม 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 คัก ยั่ว อืม เนื้อก็นุ่มดีดี บ่หยาบเด้อ เป๊ะ โอ้ อืม หยวก เลือด บ่ต้องจอยดอก เออ อย่าไปหาคิดหลาย บอกให้เจ้าของ อืม บ่เหนียว ซอยมันถืกลายเด้อ มันค่อยบ่เหนียว อืม ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ <laughs> แซ่บ